สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็กลับมาอีกแล้ว วันนี้จะพาทำปกิณกะเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ใช่ฮีโร่ที่ถูกลืมนะคะ ปกิณกะฮีโร่ที่ถูกลืมของหุบเขาซันเมเปิลเนี่ย เราคิดว่าน่าจะต้องรอ map ใหม่นะคะ ซึ่ง map ใหม่เนี้ยน่าจะเป็น map level 55 เพราะว่าเขาให้หาซากโบราณที่ถูกลืม เราไปหาสุสานโบราณที่ถูกลืมในมอลวิลแล้วมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าน่าจะต้องรอเขาเปิด map เนาะ แต่ว่าวันนี้เรามีปกิณกะที่จะมาทำอยู่ 2 quest หลักๆ และ 1 quest ย่อยๆนะคะ จะขออธิบายเกี่ยวกับหุบเขาซันเมเปิล quest ย่อยก่อนเลยแล้วกันก็คือเจ้าแมวนักชิมซันเมเปิลเนาะไอ ตอนที่เรา เอ๊ะ เอาไงดี เอาไว้ก่อนดีกว่า เปลี่ยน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 ลบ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 ทุกสิ่งทุกอย่างที่ยินเมื่อกี้ไป เอาเป็นว่าเรามาทำ quest นี้ก่อน ความปรารถนา ของ คนขายดอกไม้กับเค้กไอศกรีมสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่ง quest ความปรารถนาของคนขายดอกไม้เนี่ย เรา ต้องมารับตรงนี้นะคะ ป่าสวนกุหลาบ เดี๋ยวเราจะพาไปเนาะ เราจะพาไปก่อน เราจะทำ quest ดอกไม้ก่อนละกัน คนขายไอศกรีมเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปทำทีหลัง มันจะมีจุดรับ quest อยู่นะคะ คือ quest มันไม่ได้เด้งขึ้นมาเองนะ เราต้องไปหา NPC เพื่อรับ quest นะ เดี๋ยว รอให้เขาเดินไปสักครู่หนึ่ง อันนี้เราก็ได้แฟชั่นประดับหัวแล้วก็น้องแกะมานะคะ แต่ว่าน้องแกะเนี่ยเราไม่ใช่เป็นโหวตนะ คือเราซื้อชิ้นส่วนมา ตามนั้น ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะ ใกล้ถึงละ ป่าสนกุหลาบ คือมันจะมีแสงแวววาววิบวับวิบวับขึ้นมานะคะ มันจะมีแสงแวววาววิบวับสีน้ำเงินเป็นดวงดาวดวงน้อยๆ อยู่แถวๆนี้ แถวๆตรงนี้เลย พอเรากดสำรวจหรือตรวจสอบนี่แหละจำไม่ได้ พอเรากดปุ๊บเนาะ เขาก็จะ มี NPC ที่ชื่ออลิสเนี่ยโผล่ขึ้นมา ให้เราคุยกับ NPC ที่ชื่ออลิสนะคะ พอคุยไปปุ๊บ เขาก็จะบอกว่า เนี่ยตามเนี้ยอ่านไปเลย <laughs> สาย skip สาย skip โอเค ก็กำลังขอโทษ แล้วก็มาคุยกับเขาใหม่ เราก็ skip เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เขาจะให้สำรวจปกิณกะ เราก็ดูนิดนึงว่าเขาให้เราทำอะไร ก็มาดูเขาบอกว่า เจ้าเผลอเด็ดดอกกุหลาบจิ๋วของอลิสในทุ่งหิมะเกล็ดน้ำแข็ง ดังนั้นอลิสจึงอยากให้เจ้าชดใช้ด้วยดอกแดนดีไลออนแทน ดอกแดนดีไลออน เจ้าเคยเห็นดอกแดนดีไลออนขึ้นอยู่ แต่ก็จำไม่ได้ว่าคือที่ไหนกันแน่ ทุกคนอาจจะคุ้นตาดีดอกแดนดีไลออนก็คือดอกขาวๆอ่ะที่เป็นขนปุยๆอ่ะ ถ้าใครเคยดูทิงเกอร์เบลจะรู้นะว่าดอกแดนดีไลออนคืออะไร ซึ่งดอกแดนดีไลออนเนี่ยอยู่ที่มอลวิลนะคะ ให้เรา warp มาที่มอลวิลเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่มอลวิลเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่คือดอกแดนดีไลออนนะคะ แต่ว่าเรายังเก็บไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาดอกแดนดีไลออนที่เขาต้องการให้เราเก็บ ซึ่งดอกแดนดีไลออนที่เยอะที่สุดเนี่ย ก็ต้องเป็นทุ่งแดนดีไลออนถูกไหม เพราะว่ามันเป็นทุ่งเลยไง มันไม่ใช่แค่ดอก มันเป็นทุ่งเลย เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ทุ่งแดนดีไลออนนะคะ เดินตามมาเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ดอกแดนดีไลออนคือเต็มเลย และนี่นะคะคือดอกแดนดีไลออนที่ว่า คือนางจะมีความวิงวิง ทุกคนเห็นวิงวิงไหม วิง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 เนี่ยค่ะ มันจะเป็นวิงวิงดาวๆอย่างนี้เนาะ คือถ้าเดินมา มันจะมีให้เราเก็บดอกไม้แล้วก็เก็บไป พอเก็บเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าให้เอาไกลให้เอาไปกลับส่งคืนอลิส พูดว่าไงดี ให้เอากลับไปส่งคืนอลิสอย่างนี้ก็ได้อะ เพราะฉะนั้นเราจะ warp ไปที่ทุ่งหิมะเกล็ดน้ำแข็งอีกรอบหนึ่ง เพื่อส่งดอกแดนดีไลออนให้อลิส อลิสก็คือผู้หญิงที่ให้ quest เรานะคะ เราก็จะ warp กลับมาที่เดิม และแล้วเราก็กลับมาหาอลิสเรียบร้อยแล้ว คุยกับอลิสเลยค่ะ แล้วก็ข้ามเหมือนเดิม ตอนนี้ quest อลิสหายไปแล้วนะ มาดูกันว่าปกิณกะผ่านไหม แน่นอนว่าความปรารถนาของคนขายดอกไม้ผ่านเรียบร้อยค่ะ เราก็รับมาเลย ต่อไปเป็น quest เค้กไอศกรีมสตรอเบอรี่นะคะ จุดรับ quest นะ จุดรับ quest ถ้าจำไม่ผิด มันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราขอลองไปดูแป๊บหนึ่งเนาะ คือมันจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในซอกหลืบอะแล้วนางจะพูดว่าไอติมไอติมอะไรอย่างเงี้ย ลองไปดูลองไปดู และนี่ก็คือจุดรับ quest ไอศกรีมสตรอเบอรี่นะคะ นี่คือนางจะเป็น NPC ที่พูดแต่เรื่องไอติมนะ ให้เราคุยกับนาง นางบอกว่าแป้งมอลวิลสตรอเบอรี่หุบเขาซันเมเปิลไข่โดโดจากป่าเสียงกระซิบ เหมือนจะใบ้ว่าให้เราต้องไป3ที่ อันดับแรกเราจะไปที่มอลวิลก่อน แล้วก็ไปหุบเขาซันเมเปิลแล้วก็ไปป่าเสียงกระซิบ3ที่เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะ warp ไปที่มอลวิลก่อนเป็นอันดับแรก คือตอนนี้ที่บ้านเนี่ยฝนตกนะ เราไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่า จะพยายามลบเสียงรบกวนให้ได้มากที่สุดละกัน เดี๋ยวขอเวลาเดินไปมอลวิลสักครู่หนึ่งนะคะ น้องแกะของเราก็กระโดดดึงดัง เบาดุดปุยนุ่น ไม่มีความว่องไวเลยลูก เมื่อมาถึงมอวิลแล้วนะคะ ให้เดินมาตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นว่าเจ้าหน้าที่ขนส่งพืชผลชิโม ให้เรากดคุย เจ้าอยากได้แป้งงั้นหรือ แย่จริงที่ข้าไม่มีเหลือเลย แต่ข้ายังมีข้าวสาลีอยู่บ้าง บางทีเจ้าอาจจะเอาข้าวสาลีพวกนี้ไปให้ ไปอะไรอะไปโม่ให้เป็นแป้งเองได้ โอเค เราไม่อ่าน อย่างที่บอก เราได้ข้าวสาลีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้ข้าวสาลีเสร็จแล้ว เขาบอกให้เราไปไหนนะ โมข้าว เราตาม quest มาเลย กำลังโม่แป้งสาลีนะคะ เราเดินตาม quest มาเลย อันนี้ อึบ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 กระตุกนิดนึง แล้วก็มาคุยกับเขาใหม่ ตาม quest ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะได้แป้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเขาบอกให้เรา ไปที่หุบเขาซันเมเปิล และไปดูที่โกดัง ลองไปหุบเขาซันเมเปิลกัน หุบเขาซันเมเปิล เมื่อมาถึงหุบเขาซันเมเปิลแล้วนะคะ ให้เรา ตามหาโกดังใช่ไหม เราลองเดินมาตรงนี้ก่อน เส้นทางใบเมเปิล เราเดินมาแถวนี้นะคะ มันจะมีโกดังใช่อันนี้ไหม อีเวนต์ถูกต้อง ป่ะ เราก็มาตรงนี้เนาะ มันจะเป็นโกดังเนี่ย โกดัง แล้วเขาก็บอกว่าให้ปราบมักกราและรับสตรอเบอรี่ ปราบมักกราและรับสตรอเบอรี่ มักกรา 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 ให้เดินมาตรงนี้นะคะ เดินมาตรงนี้นะ ตรงที่เรากำลังจะไป นี่คือมักกรา แต่มักกราใช่ตัวนี้หรือ อ้อ ใช่ อีกอย่างหนึ่งจุดรับ quest ฮีโร่ผู้ถูกลืมนะคะ ขอพูดหน่อยเพราะว่าเราเดินมาตรงนี้เนาะ จุดรับ quest ฮีโร่ผู้ถูกลืม คือมารับตรงนี้นะคะ จำไม่ได้ว่าคุยกับ NPC หรือว่ามันจะมีแสงวิบวับเนาะ แต่เอาเป็นว่ามาตรงจุดนี้ มันจะเป็นรูปปั้นอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเรายังทำ quest นี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่เปิด อ่ะ เรากลับมาที่มัคคาต่อ มัคคา มัคคาเยอะเหลือเกิน คือเรายิงตัวไหนก็ได้ปะ ใช่ไหม ใช่ไหม เหมือนจะไม่ใช่ มัคคา มัคคา เอาตัวไหนอ่ะ หรือจะเอาเป็นกลุ่ม เอาเหมือนจะได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปเอาไข่โดโด้ที่ป่าเสียงกระซิบ เราวาร์ปไปที่ป่าเสียงกระซิบกันค่ะ พอวาร์ปมาที่ป่าเสียงกระซิบแล้วให้เราเดินมาตรงนี้นะคะ มาเก็บไข่โดโด้ตรงนี้ มีไข่โดโด้ให้เก็บไหม คุณมาติน เจ้าอยากได้ไข่โดโด้หรอข้าก็พอมีอยู่บ้าง แต่ตอนที่เดินทางมาที่นี่ข้าดันทำพวกมันหายหมดเลย น่าจะอยู่แถวเหมืองร้างกับช่องแคบในป่านะ เหมืองร้างกับช่องแคบในป่า ถ้าเจอเจ้าก็เอาไปได้เลย เหมืองร้างกับช่องแคบในป่า มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้แคบสุดละในแมป <coughs> เป็นหวัดนิดนึงนะคะ ฝนตกคือ นี่ไข่โดโด้อยู่ตรงนี้ เห็นไหมไข่โดโด้ เราก็รวบรวมเลย คือตอนเนี้ยที่บ้านเราฝนตก คือเราไม่รู้ว่า ฝนตกที่อื่นด้วยไหม แต่อากาศมันเปลี่ยนอะระวังเป็นหวัดกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปคุยกับ SQ นะคะ กดจิ้มไปเลย เดี๋ยวให้เขาพาไปเองอันเนี้ย เจ้ารวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดมาได้แล้วสินะ ถึงตาข้าโชว์ของบ้างแล้วดูข้านะให้ย่าฮึบ ใช่แล้ว มีเพียงวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงเท่านั้นที่จะอร่อยขนาดนี้ได้ จริงๆนะ พอได้กินแล้วข้ารู้สึกแฉะแฉะเละ ทุกอย่างก็ฉับฉับแฉะแฉะและก็ฉับฉับ จริงสิ ยังไงข้าก็ต้องใช้ของพวกนี้แล้ว อ๋อ ยังไงข้าก็ไม่ต้องใช้ของพวกนี้แล้ว คิดซะว่าของเหล่านี้เป็นของรางวัลสำหรับเค้กไอศกรีมสตรอเบอรี่ก็แล้วกันนะ ก็คือให้เรามา และนี่ก็คือเสร็จไปอีกหนึ่ง quest นะคะ ปกิณกะของเราก็เสร็จไปอีกหนึ่ง quest สมบัติลับเนี่ยได้แค่8นะคะ ได้นั่นแหละถูกละได้แค่8อีกหีบหนึ่งก็อย่างที่บอกว่ายังเอาไม่ได้เนาะ แล้วก็ป่าเสียงกระซิบเนี่ยยังล็อกอยู่ค่อนข้างเยอะเลย มอลวิลครบแล้ว หุบเขาซันเมเปิลล็อกอยู่อันนึง ไม่แน่ใจว่าเป็น quest อะไร อาจจะต้องตามเวลาด้วย คือเราไม่แน่ใจบางที quest มันขึ้นอยู่กับเวลานะคะ ต้องลองเดินคุยกับ NPC ดูว่ามันจะมีอะไรโผล่มาไหม หรือว่ามีแสงแวววาวที่ไหน อันนี้ก็ต้องรอหน่อยเนาะ ส่วนอ่าวพอกลี่เนี่ยก็เหลือ1เหมือนกัน ป่าเสียงกระซิบเนี่ยเยอะสุดเลย แล้วก็ทุ่งหิมะเกล็ดน้ำแข็งก็พอตัว โอเค แล้วก็ quest สุดท้ายที่เราจะบอก แต่เราไม่มั่นใจใน quest นี้เท่าไหร่นะคะ ให้มาที่หุบเขาซันเมเปิลนะ quest เนี้ยมันจะเป็น quest น้องแมวนะคะ จะชื่อว่า เจ้าแมวนักชิมซันเมเปิลถ้าทุกคนจำได้ที่เมืองมอลวิลตรง จุดตกปลาเลเวล1มันจะมีแมวส้มมาขอปลาเรากินใช่ไหม แล้วนางก็จะวับหายไป คือเราไม่แน่ใจว่าทุกคนต้องผ่านจุดนั้นมาก่อนหรือเปล่าถึงจะมี quest นี้ขึ้นมา และเราก็ไม่มั่นใจว่าน้องแมวจะอยู่ตรงจุดที่เราบอกไหม เพราะว่าเราพาคนมาบางคนก็เจอแมว บางคนก็ไม่เจอแมว เราก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ย quest เนี้ยมันยังไง มันมีเงื่อนไขยังไง แต่เราจะพาไปในจุดที่เราเจอนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนลองไปดูกันเองเนาะว่าทุกคนจะเจอกันไหม อันนี้ก็กำลังเดินเนาะให้เวลาเขาเดินนิดนึง เดี๋ยวเราจะตัดคัดให้นะคะ มาถึงหุบเขาซันเมเปิลแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาที่ป่าเห็ดค่ะ จิ้มมาตรงเกือบขอบเลยนะ ป่าเห็ดตรงนี้ ตามพิกัดที่เราอันนั้นไว้เลย มาบริเวณนี้กรงนี้ เมื่อเดินมาแล้วจุดที่เราเจอแมวจะเป็นบริเวณนี้นะคะ น้องจะเป็นแมวตัวสีส้มๆเนาะมันก็จะมาขอกินปลาเรา มันจะมาขอกินปลาเรา คราวนี้เราก็ให้มันกินปลาไป แล้วปลาที่นางกินเนี่ยเป็นอัลฟาด้วยนะ คือนางหลอกกินปลาหายากเลย ก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราอ่านให้ดู ใกล้กับแหล่งตกปลาหุบเขาซันเมเปิลเจ้าจะได้พบกับลูกแมวตัวหนึ่ง มันช่างดุร้ายเหลือเกิน แต่ก็ไม่เหลือบากกว่าแรง เศษปลาอร่อยอร่อยจากกำมือหนึ่งหรอก ก็คือเราให้ปลาน้องกิน พอให้ปลาน้องปุ๊บน้องก็จะขึ้น quest ปกิณกะให้เราก็เป็นอันจบเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ตอนนี้มีเพียงเท่านี้เนาะวันนี้ก็เบาๆแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ ถ้าเกิด quest ฮีโร่ผู้ถูกลืมหรือว่า map ใหม่มันเปิดแล้วเนี่ย เราคิดว่าน่าจะทำได้ เราสงสัยแผนที่เลเวล 55 อันนี้มากๆ คือค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่ เพราะมันมีความเป็นซากโบราณสถานน่ะ เข้าใจปะคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่ ถ้าไม่ที่นี่ยาวๆเลยค่ะ 85 ที่นี่เลยค่ะ เป็นอะไรที่ทรมานเหลือเกินนะ quest นี้ เอาเป็นว่าต้องรอต่อไปนะคะ เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนะ ปกิณกะ ปลดล็อก 55 แต่คงไม่ใช่หรอก คือทุกคนคือ quest ต่อให้เป็น quest ต่อให้เป็น quest ใน พอกลี่อ่ะ บางทีตัวละครมันยังไปอยู่ที่ map อื่นเลยถูกปะเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ ตัวละครในซันเมเปิลน่ะ มันจะไปอยู่ใน map อื่นด้วยเหมือนกัน ตามนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย